สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ไปรับจ็อบมานะครับ ไปรับจ็อบมา <laughs> ไปรับจ็อบมาแล้ว พอดีนะครับ ขากลับนะครับ ไปเจออุบัติเหตุนะครับ รถเขาเจ้าอุบัติเหตุ ถังสีนะครับหล่นลงมา ถังสีหล่น หล่นลงกลางทางนะครับ รถเก๋งคันข้างหน้าชนนะครับ เต็มที่เลยครับ หักหลบ ผมก็ได้แต่หัวเราะนะครับ ว่าเออถังสี แต่ว่าก็บ่ได้หัวเราะอะไรขนาดนั้น แต่ลืมเบิ่งว่าเจ้าของนะครับ รถเจ้าของแล่นนำก้นนะครับ เบิ่งสภาพครับ สภาพ สภาพล้างบ่ออกนะครับ สีน้ำนะครับ สีน้ำแต่ล้างบ่ออกนะครับ มันแห้งคือว่าแหละ ผมปล่อยไว้โดนนะครับ ก็เห็นใจผู้รถเก๋งคันนั้นอยู่นะครับ ว่าเพิ่นอุตส่าห์แล่นนำหน้า ถ้าเป็นผมก็ ผมยังบ่รู้เลยว่าผมสิเป็นอยู่ในสภาพใดนะครับ เพราะว่าถังสีถังหนึ่งนะครับ และไอ้หล่นลงนะครับ หล่นลงใส่ข้างหน้า ขับตามเลยนะครับ ทางโค้งครับ พอดีว่ารถคันนั้นมันเทโค้งแรงนะครับ แต่ว่ากล้องหน้าผมน่ะบันทึกได้อยู่ แต่ผมยังบ่ทันไปเบิ่งอยู่ กล้องหน้ารถนะครับ บันทึกได้อยู่ ไอ้ล้อหน้านี่เต็มนะครับ แต่ว่าล้อหลังก็ตามสภาพครับ เห็นเต็มคือกัน ล้างบ่ออก <laughs> ผมนึกว่ามันสิล้างง่ายๆครับ มันล้างมันล้างบ่ออก เอาสกอตไบรท์ถูยังบ่ออกอยู่ อันนี้ก็ล้างได้สักพักหนึ่งนะครับ แต่มันบ่ออก ต้องไปใช้ เดี๋ยวต้องไปใช้แอซิดยิงครับ น่าจะออกอยู่ จั่งใดก็ฝากเตือนพี่น้องนะครับ ที่ขับใช้รถใช้ลานะครับ ถ้าแล่นนำรถ รถขนเหล็กนะครับ หรือว่ารถที่เป็น ที่บรรทุกนะครับ ก็อย่าไปใกล้เขาหลายนะครับ เวลาเขาเทโค้งหรือว่าเขาขึ้นสะพานจั่งซี้นะครับ มัน มันอันตรายนะครับ มันไหลนะครับ อย่างขนาดนี้แค่สีถังเดียวนะครับ ไหลลงมา รถเก๋งคันหนึ่งก็จนได้หักหลบชนบ้านเขาเจ้าเลยนะครับ ผมเห็นแล้ว ผมนึกว่ารถเขาเจ้าเข้าไปจอดในบ้านครับ แต่เห็นถังสี แบบภาพก็บ่ได้ไอ้ คล้ายๆว่าบ่ได้ อยู่ต่อหน้าต่อตานะครับ ผมก็มาอยู่ในขั้นที่สี่นี่แหละ ขั้นที่สี่ขั้นที่ห้านะครับ ก็มาแต่ว่าเขาเขาคือเขาเกิดเกิดเหตุไปแล้วนะครับ ก็ เลยพลอยซวยนำ ก็ยังว่าค่าไปรับจ็อบมื้อนี้ก็ ไปรับจ็อบเอาไปรับจ็อบนะครับ สังเกตได้นะครับ เมืองตีมันฟังขนาดใดสีมันหลายขนาดใดครับ ถ้าแม่นมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านมานำก้นผมนะครับบ่เหลือครับล้มแท้ ทางโค้งครับ พอดีว่า ผม ขี่แล้วผมชะลอมาครับมันลงสะพานผมเลยชะลอลงครับ ก็บ่คิดหรอกว่ามันสิ ติดปานนี้ครับก็เห็นอยู่มันติดอยู่ถนนนะครับ แต่ว่า บ่ได้คิดว่ามันสิติดมาปานนี้นะครับ ก็ <laughs> เบิ่งเลยครับข้างหลัง <laughs> มื้ออื่นผมก็ เดี๋ยวพาเมียไปโรงบาลไปหาหมอแล้วผมก็สิได้มานั่งเช็ดนั่งขัดอยู่นี่แหละครับ สำหรับคนรักรถ ว่าสิโชว์เครื่องเสียงอยู่ครับบ่ได้วอร์มหน้าดอกหลายมื้อแล้ว เอาไว้ก่อน เบิ่งดีครับโอ้ยสภาพครับบ่อยากพากเลย ข้างหลังก็ เต็มไหมนะ เดี๋ยวจั่งใดก็ขอตัว เช็ด ทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่ามื้ออื่น จะออกไปข้างนอกอยู่ คลิปก่อนหน้านี้ก็คลิปไอ้